สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ชาวราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์และเป็นที่รู้จักในสัญลักษณ์ของงัวชาวราศีพฤษภเป็นคนซื่อสัตย์มัธยัสถ์ใจดีและมีลักษณะของคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มีเสียงที่น่าชวนให้ฟังถ้าต้องการแรงงานในการเก็บเกี่ยวผลไม้แล้วก็ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนแรกที่ไปช่วยอย่างแน่นอนและเต็มที่ชาวราศีพฤษภรักทุกอย่างที่ดีและสวยงามและพวกเขามักรายล้อมไปด้วยสิ่งต่างๆที่น่าพึงใจผู้คนที่เกิดในราศีพฤษภมักชอบอะไรที่กระตุ้นความรู้สึกและสัมผัส สวัสดีครับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับในคลิปนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงของท่านนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมกันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังรับชมดวงอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นเช่นอย่างทุกคลิปที่ผ่านมานะครับว่าการทำนายทายทักแบบนี้เป็นการทำนายดวงแบบโดยรวมนะครับไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับท่านบ้างและก็ไม่ตรงกับท่านบ้างนะครับยังไงขอให้รับชมรับฟังแล้วรับแต่พลังงานดีๆรับแต่พลังงานบวกกลับไปนะครับ เรามาเข้าหัวข้อกันเลยนะครับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ท่านนั้นจะสามารถที่จะสร้างรายได้จากหลายช่องทางการเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ชาวราศีพฤษภ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมจนถึง 14 มิถุนายนนะครับทางด้านการงานในช่วงนี้นะครับท่านอาจจะได้รับงานเก่าๆงานที่ท่านคุ้นเคยนะครับที่เคยทำอยู่เป็นประจำนะครับได้กลับมาทำอีกครั้งหรือสิ่งใดก็ตามที่ท่านเคยตั้งใจ ที่จะเคยตั้งใจทำในอดีตนะครับท่านอาจจะได้นำมันกลับขึ้นมาทำใหม่อีกครั้งนะครับ ดังนั้นแล้วในช่วงนี้ท่านก็คือจะมีงานเข้ามาให้ทำถึง2งานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นงานใหม่และก็งานเก่านะครับจึงส่งผลให้ท่านค่อนข้างจะยุ่งมากและอาจจะเกิดอาการเขาเรียกว่าความตึงเครียดในเรื่องของการงานอาการที่เขาเรียกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอสมองไม่แล่นอาการเบลอและก็ต่างๆนะครับ หรือบางทีอาจจะพูดจาทำให้คนเข้าใจเราผิดได้วิธีแก้นะครับยังไงถึงจะมีงานมามากน้อยแค่ไหนนะครับควรจัดสรรเวลาควรแบ่งเวลาให้ชัดเจนนะครับเวลาทำงานก็คือทำงานนะครับเวลาพักผ่อนนอนก็ต้องนอนให้ครบตามชั่วโมงนะครับถ้าทำได้แบบนี้แล้วปัญหาจุกจิกที่อาจารย์ได้กล่าวมาในเรื่องของการทำงานนะครับก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลดีให้กับตัวท่านมากๆนะครับ และเราก็มาต่อกันในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้อย่างที่ได้กล่าวว่างานจะได้ทำหลายอย่างดังนั้นแล้วสิ่งที่ท่านทำนั่นแหละจะส่งผลให้ท่านเกิดรายได้กอบโกยรายได้เข้ามาจากหลายช่องทางนะครับแถมอาจจะได้เงินเข้ามาแบบงงๆด้วยซ้ำว่าเอ๊ะนี่ได้ด้วยเหรอตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าจะมีโชคมาจากงานหรือโชคมาจากความสามารถของท่านบางอย่างนะครับทำให้ท่านได้รับเงินนะครับหรืออาจจะแบบเป็นเงินก้อนเข้ามาเซ็นสัญญาเขาเรียกว่าจบโปรเจกต์นี้ได้อีกโปรเจกต์หนึ่งโอ้โหนะครับโชคดีมากเลยนะครับในช่วงนี้แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับไม่ใช่ว่าได้เงินมาแล้ว ใช้มือเติบนะครับต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าได้มากใช้มากนะครับนิสัยท่านต้องบริหารจัดการให้ดีแล้วนะครับเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าท่านหาเงินได้เยอะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของท่านนะครับในช่วงนี้จงจำไว้ว่าไม่ใช่ว่าเราจะหาเงินได้เยอะๆแบบนี้ตลอดไปนะคนเรามีช่วงขาขึ้นขาลงดังนั้นแล้วถ้าได้ควรบริหารจัดการให้ดีนะครับ เรามาต่อกันในเรื่องของความรักนะครับความรักของท่านในช่วงนี้นะสำหรับคนโสดคนโสดขอโสดต่อไป โสดแบบสวยๆโสดแบบหล่อๆต่อไปนะครับเพราะว่าท่านอาจจะยังไม่พบใครที่ถูกใจเรียกได้ว่าช่วงนี้ เข้าข่ายบ้างานนะครับทำงานแล้วมีความสุขทำงานแล้วได้เงินโอ้โหมีความสุขกับการทำงานนะครับก็ถ้าคิดได้เช่นนี้ก็ดีนะครับช่วงนี้สำหรับคนโสดเพราะว่า ช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับควรจะตั้งใจทำงานหาเงินไว้ก่อนส่วนคู่เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็มาเองนะครับ สำหรับคนที่มีคู่นะครับต้องระวังในเรื่องของคู่ครองของท่านนั้นช่วงนี้ทำงานหนักเครียดมากนะครับอาจจะเขาเรียกว่าเก็บตัวเขาเรียกว่าถอยห่างออกจากครอบครัวทำให้ท่านนั้นบางทีอาจจะเข้าใจผิดนะว่าทำไมอยู่ๆแฟนถึงเปลี่ยนไปไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาทำตัวเงียบๆเขาไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับเขายังรักท่านอยู่เพียงแต่ว่าความเครียดในเรื่องของการงานในเรื่องของการหาเงินมันทำให้เขาต้องอยากอยู่เงียบๆสิ่งที่ท่านควรจะทำคือไม่ใช่ไประแวงเขานะครับต้องพยายามเข้าไปในส่วนลึกๆของใจของแฟนนะครับเข้าไปพูดคุยว่ามีอะไรระบายนะครับค่อยๆปรึกษาเป็นที่ปรึกษากันนะครับทำแบบนี้ความรักของพวกท่านก็จะเขาเรียกว่ายืดยาวไปตลอดเลยนะครับและเรื่องของสุขภาพสุดท้ายนะครับก็ต้องขอเตือนในเรื่องของความเครียดนั่นนะครับในช่วงนี้ วิธีแก้ก็คือ ต้องพยายามเขาเรียกว่าเอาธรรมะเข้านะครับสวดมนต์ทำสมาธิก่อนนอนได้วันละ5นาทีถึง10นาทีนี้จะช่วยเสริมในเรื่องของบุญบารมีช่วยเสริมในเรื่องของการงานการเงินได้เป็นอย่างดีมากนะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลก็คือดวงภาพรวมของท่านในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้นะครับยังไงชาวราศีพฤษภทุกท่านที่ได้มีโอกาสรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับหากฟังแล้วรู้สึกว่าดีต่อใจรู้สึกว่าถูกใจช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อที่ชาวราศีเดียวกับท่านจะได้มีโอกาสรับชมรับฟังในการแชร์ของท่านนะครับเป็นบุญกดไลค์กดแชร์ไป1แชร์ก็เป็นบุญไปแล้วนะครับและสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะครับทั้งตัวท่านทั้งครอบครัวทั้งคนที่ท่านรักทุกท่านนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ